กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกลุ่มเด็กได้ไปเดินเล่นที่ภูเขาสูง แล้วพวกเขาก็ได้มองเห็นประตูบานหนึ่งตั้งอยู่บนก้อนเมฆเขารู้สึกแปลกใจว่าทำไมใครเอาประตูมาตั้งไว้ตรงนี้ ด้วยความสงสัย พวกเด็กๆจึงเดินเข้าไปเปิดประตู และแล้วพวกเด็กๆก็ถูกดูดเข้าไป ไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ พวกเด็กๆเดินไปเรื่อยๆ มองซ้ายมองขวา พบว่าเป็นที่เปลี่ยวมากๆ จนไปเจอกับบ้านร้างหลังหนึ่ง ระหว่างที่เดินเข้าไป พวกเด็กๆก็ได้ตกลงกันว่าจะแยกกันไปสำรวจ เด็กผู้ชายใส่แว่นค่อยๆเดินไปในห้องที่มืดมากๆ จนกระทั่งไปเจอกับปีศาจตัวตลก ถือค้อนไล่ทุบเขาจึงรีบวิ่งหนี ต่อมาเป็นเด็กผู้หญิงที่เดินสำรวจในบ้านร้างเช่นกัน หันมาอีกทีกลับเจอปีศาจตัวตลกจะเอาค้อนทุบจึงได้รีบวิ่งหนี และตัดภาพมาที่เด็กชายเสื้อลายสก๊อตที่ได้นั่งรอเพื่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น ปีศาจตัวตลกค่อยๆเดินมาอย่างช้าๆ และก้มลงเอามือจับที่ไหล่ เด็กชายตกใจมาก สั่นไปทั้งตัว เพราะปีศาจตัวนี้ตะคอกใส่และบอกว่าให้ออกไปจะให้เวลานี้ เขารีบวิ่งหนีออกมาได้ พร้อมกันทั้งสามคน โดยมีปีศาจตัวตลกถือค้อนวิ่งไล่ ปีศาจตัวตลกตัวนี้ไม่ชอบคนมาบุกรุกที่บ้านของเขา หากหนีไม่พ้นจะถูกตัดขาเก็บไว้เป็นของที่ระลึกหรือของสะสมนั่นเอง หลังจากที่พวกเด็กๆหนีตาย แต่ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้เพราะว่าพวกเด็กๆดันไปเจอกับฝูงซอมบี้เป็นฝูง พวกมันขยับมาใกล้ๆจนเกือบถึงตัวเด็กๆ เด็กๆรีบวิ่งขึ้นไปบนรถบัสร้าง พวกฝูงซอมบี้พยายามจะปีนขึ้นมาบนรถบัสแต่เหมือนจะขึ้นมาได้ พวกเด็กๆจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านร้างอีกหลังหนึ่ง แต่ฝูงซอมบี้ก็ตามมาในบ้าน พวกเด็กๆกลัวมาก และตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้กลับบ้านได้ และแล้วก็มีประตูปรากฏขึ้น เด็กๆจึงรีบเปิดประตูออกไป และแล้วเขาก็โผล่ไปที่ที่เขาจากมา เกือบจะเอาชีวิตไปรอดซะแล้ว ทางน้องชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดซะแล้ว